ถึงเวลาออกจากอู่แล้ว ราชสีมาอุดร จะได้กลับไปวิ่งสายดังเดิม ช่วยกด sub สู่ 800 Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับดำเนิน JD และชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูรถราชสีมาอุดรม2ข หรือปรับอากาศชั้น 2 นะครับ 211-8 ที่เราติดตามการทำสีมานะครับ รถคันนี้นะครับ นับตั้งแต่วันเข้าอู่มานะครับทำการลอกสีเก่าพ่นรองพื้นอะไรต่างๆนะครับ ลงลายขัดเงา เก็บรายละเอียดก่อนจะออกกลับไปวิ่งสู่เส้นทางนะครับ รถคันนี้ใช้เวลาในการทำสีทั้งหมดประมาณ 1 เดือนนะครับสำหรับการเก็บรายละเอียดและทำสีรถคันนี้ ในส่วนรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ ช่วงล่างคัสซีเป็นของเบนซ์นะครับ คานหน้าเบนซ์แต่เพลาหลังนะครับได้เปลี่ยนเป็นฮีโน่แล้วนะครับ รถคันนี้ ในส่วนของขุมกำลังหัวใจของรถคันนี้ก็คือเครื่องยนต์นะครับ ได้ทำการใส่เครื่องแดวู 320 แรงนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการติดแก๊ส NGV เพื่อเป็นพลังงานเชื้อเพลิงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่รถทำสีเสร็จแล้วนะครับ แล้วจะออกจากอู่เพื่อกลับไปวิ่งสายดังเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบคันหลังจากทำสีเสร็จแล้วว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับรถราชสีมาอุดร ที่มาทำสีอยู่ที่อู่ทีทีมิตรภาพของเฮียตีนะครับ ต้องขอบอกนะครับ รถคันนี้เป็นรถทรง เสาคู่ นะครับ รถคันนี้ได้ทำการต่อตัวถัง มาจากอู่เชิดชัยโคราชนี่เองนะครับ ต้องขอบอกว่ารถคันนี้ ใช้งานมากว่า 10 ปีแล้วนะครับ แต่สภาพของรถยัง เอี่ยมอยู่เลยนะครับใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดู รอบคันนะครับหลังจากทำสีเสร็จแล้ว ว่าสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูภายในรถนะครับ ว่าเป็นอย่างไรสำหรับรถ ราชสีมาอุดรคันนี้ ในส่วนของรถราชสีมาอุดรคันนี้นะครับ เป็นรถเครื่องหน้านะครับเครื่องอยู่บริเวณ ด้านหน้าของรถนะครับ ข้อมูลเส้นทางวิ่งของ สาย 211 นะครับก็คือราชสีมาอุดรจะวิ่งผ่านศรีดา เมืองพลบ้านไผ่ ขอนแก่นน้ำพองเขาสวนกวาง โนนสะอาด ห้วยเกิ้งกุมภวาปีแล้วก็ ปลายทางจังหวัดอุดรนะครับก่อนจะเข้าไปดูภายในรถนะครับ ต้องขอบอกว่ารถคันนี้มาทำเพียงแต่สีภายนอกแต่จะบอกก็คือภายในรถนะครับ ที่มีอายุ 10 กว่าปี ยังคงสภาพเดิมเหมือนกับ ออกมาจากอู่รถวันแรกเลยนะครับ มีเพียง ผ้าคลุมหัวเบาะเท่านั้นที่ขาดนะครับส่วนเบาะ ยังเป็นเบาะที่มาจาก อู่ตั้งแต่ต่อนะครับ ถือว่ารถคันนี้ดูแลรักษามาค่อนข้างดีเลยนะครับกับการใช้งานรถวิ่งรถสายนะครับไม่ว่าจะเป็น บริเวณ ติดตั้งโทรทัศน์นะครับนี่คือเป็นสภาพเดิมที่ออกมาจากอู่และ ไม่ว่าจะเป็นหิ้งนะครับ หรือเพดานนี่คือรถที่ออกมาจากอู่โดยไม่มีการดัดแปลงอะไรเลยนะครับ อันนี้ต้องขอชมพขล.และคนดูแลรถเลยนะครับที่ยังคง เหมือนเดิมหลังจากออกมาจากอู่เลย
Free.
I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be there forever?
ครับ ยังไงขอขอบคุณเฮียตีพีพีมิตรภาพด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายรถในอู่นะครับ และติดตามคันนี้จนทำสีเสร็จนะครับ ถ้าทำสีครั้งใดอย่าลืมอู่พีพีมิตรภาพนะครับ ราคาย่อมเยามาใช้บริการได้ สุดท้ายนี้ขอฝากชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วย เพื่อตามถ่ายรถสวยๆต่อไป
Oh, I just gotta know. Will you be there forever?